สวัสดีค่ะ ช่องยูมารุมฮักนะยูนะคะ ครั้งก่อนก็เห็นไปยืนเรียงแถวตั้งตะเบะยืนตรงยังกับเคารพธงชาติมาแล้วต้อนรับคนที่หนีคดีโกงไป มาวันนี้ก็ได้ข่าวอ้าวรวมตัวกันไปนั่งสังสรรค์ในงานเลี้ยงผู้มีอิทธิพล คนในหน่วยงานของตัวเองถูกทำร้ายจนเสียชีวิต ละเลยการปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือคนที่ทำร้ายผู้อื่นจนถึงแก่ชีวิตหนี เอาของที่ทำร้ายผู้อื่นให้คนอื่นเอาไปซ่อน ละเว้นปฏิบัติหน้าที่ อย่างนี้แหละค่ะ นิยมคนโกง นิยมคนมีอิทธิพล อยู่ใต้อำนาจคนที่มีอิทธิพล ก็จะเห็นคนที่รักษากฎหมายแบบนี้ คนที่ดีมีเยอะแยะ ควรจะเอาสิ่งเหล่านั้นมาปรับปรุงค่ะ คนที่ดีที่มีหน้าที่รับผิดชอบกฎหมายนะคะ มีอีกเยอะ ควรจะปรับปรุงหน่วยงานของตัวเองได้แล้ว อย่าให้คนอื่นเข้ามาดูถูกดูแคลนได้ว่าหน่วยงานของคุณไม่มีประสิทธิภาพ ไปอยู่นะคะ ใต้บังคับบัญชาคนโกง ไปอยู่ใต้บังคับบัญชาคนที่มีอิทธิพล เพราะเงินตัวเดียวสามารถทำให้คนที่รักษานะคะ ข้อกฎหมายต่างๆ ที่มีให้กับประชาชนเพื่อปกป้องคนทุกคนที่อยู่ในประเทศนะคะ ต้องไปอยู่ใต้อานัตของคนเหล่านั้น ก็เพราะคำว่าผลประโยชน์ส่วนตัวมันมากเกินไป มากเกินจนลืมว่าผลประโยชน์ส่วนรวมต้องคิดถึงบ้าง ก็ปรับปรุงแล้วกัน จะได้ไม่ต้องโดนผู้อื่นดูถูกดูแคลนหน่วยงานคุณนะคะ